เทพทรงดนมนภก,การสถานกับใครเล่นลับหลังสิทธกูเดี๋ยวรู้ผลเทพประทานมนภก,การบรรดาลดนย้อนกับจนมันย่อยยับให้ดับดวงเทพทรงดนมนภก,การสัานช่วยสิทธิ์กูด้วยเถิดมหาการสัานย้อน ใครคิดร้ายสิทธิ์ของกูให้ร้าวรอนกับสะท้อนย้อนตีมันให้บรรลัยมหาสะท้อนย้อนสถานมหาการเกิดมนชั้นเลิศด,ด้านดำดับให้อับศูนพ่อกวยเสกลิธแรงเพิ่มทวีคูณใช้เกื้อกูลเหล่าสิทธิ์กูพระคูกวย